นู่นครับเส้นทางที่เราจะไป ดูระดับความชันครับโค้งหักศอกเมื่อกี้ครับ โอ้โหสุดยอดครับ อันนี้ผมอยู่ที่ภูผาเผือกนะครับ ไปที่บ้านห้วยเฮี๊ยะ ฮารุบ้านภูผาเผือกครับดูเส้นทางครับ ล้มแปะแน่ครับเพราะน้ำหนักรถมันหนักครับผมแบกของหนัก แต่บักต่อก็ดันหาเรื่องที่จะไป ทางดินอยู่ดีครับ ถ้าเทคเดียวเราต้องมั่นใจครับ โอเคเทคเดียวครับ โอเคชันมากครับ นี่เลี้ยวซ้ายตรงนี้ครับ โอเค นะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ ช่วงแรกก็เป็นปูนก่อนครับ ขนาดเป็นปูนก็ยังชันครับตรงนี้ถือว่าชันมากครับ พอหมดถนน ทางคอนกรีตหรือทางปูนเสร็จปุ๊บทางดินมาเลยครับผม ข้างบนจะมองเห็นที่เราพักเมื่อคืนครับ นี่ครับ เรื่อยๆเลยครับ โอ้โห สุดจริงครับสุดๆ ชันครับชัน เดี๋ยวหามชาวบ้านก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ไป บ้าน ผาเผือกได้ใช่ไหมครับ
พอเพอนี่ไม่ใช่เลยไปนาจานี่นาจา
อันนี้ไปไหน
ไปไล่นี่ไปสวนไปไล่
แต่มันจะทะลุผาเผือกได้ใช่ไหม
ได้
โอเคแล้วอันนี้จะไปไหนครับผม
ไปเอาข้าวโพดนี่ข้างล่าง
อ๋อไปข้าวโพดโอ้โห
<laughs>
สวนคุณพี่อยู่ตรงไหนครับตรงนั้นเปล่า
นี่ข้างล่างนี่
อ๋อข้างล่างนี่โอ
เก็บไว้นี่หีกระสวย
โอเคโอเคโอเคแล้วเป็นไงบ้างครับปีนี้ข้าวโพดราคาดีไหม
ดีอยู่ค่า7 บาทได้อยู่8 บาท
อ๋อได้อยู่8 บาทโอเคครับขอให้ร่ำรวยเงินทอง
ค่ะ
แล้วก็หวัดดีปีใหม่ด้วยครับ ครับผมไปแล้วครับ
ค่ะ ค่ะไปค่อยๆเด้อ
ทางยากไหม
มาทานี่ดีอยู่นะ
ทางดีโอ้โหดีของชาวบ้านนี่เป็นยังไงไม่รู้
ค่ะ ค่ะ ชาวบ้านก็ดีทาดีนี่
อ๋อโอเคครับ
ไปนี่ทาดีนี่ไปสบายนี่ขาลูกขานี่
ครับผมพารถเครื่องนี่สบาย
ค่ะ
อ๋อโอเคครับ
ถ้าถนนไม่ดีนี่ไปไม่ได้
แต่ช่วงนี้ไปได้
ไปได้
โอเคครับผมเราเห็นว่าเห็นพี่เขาบอกว่ามีข้ามน้ำด้วยใช่ไหม
มีค่ะนี่มีอยู่นะมี
อยู่ตรงข้างหน้าใช่ไหมโอ้ยได้มันแน่คราวนี้โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ข้างล่างค่ะ ค่ะ
ไปต่อครับผม ต้องใช้ทุกทักษะที่ร่ำเรียนมาครับจาก3สถาบันครับผม อาจารย์โจ้ อาจารย์ป่องครับผมและก็อาจารย์ต้าครับผมขอบคุณทั้ง3อาจารย์มากเลยครับผม3สถาบันครับ เอาความคิดถึงผมจริงมา มุมตรงนี้ก็สวยครับมุมตรงนี้ก็สวย ตรงนี้จะชันหน่อยครับ โอ้โห ชันมากเลยครับผมบอกเลย โอ้โห สุดครับสุดครับตรงนี้ ต้องเกียร์หนึ่งครับ ถึงขั้นต้องลากล้อกันทีเดียว ชันมากครับชันมาก balance ต้องมาครับ โอ้นี่ไงต้องข้ามน้ำครับ โอเค เดี๋ยวผมจะข้ามน้ำครับ แต่ถือว่าไม่ลึกมากครับ ได้ ไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นเนินครับ พี่แป้งบอกว่า มีเจอทางแยกไม่ต้องเลี้ยวไหนครับแต่ดูสิครับขึ้นเนินชันมากครับ โอ้โห ชันจริงครับชันจริง เป็นยังไงบ้างเนาะคงไม่ลื่นนะครับ โอ้โห อาจจะลื่นตรงนี้แหละ โอเค ได้ครับไปได้ครับ โอ้โห ยอดจริงครับ balance ตัวนี้ต้องมาเลยนะครับผม ไปเลยครับไปเลยครับ ชันมากครับเกียร์หนึ่งอย่างเดียวครับผม เกียร์สองนี่ผมไม่ใช้ครับ โอ้ ยอดครับสุดยอด วิวสวยมากครับ ดูที่ว่าผมจะกลิ้งไหมครับ หวังว่าคงไม่ครับมันขึ้นเนินอย่างเดียวครับเนี่ย โอ้โหทาง มีแต่มอเตอร์ไซค์ครับที่มารถยนต์ไม่เห็นรอยแล้วครับ ตรงนี้เป็น แฉะครับแฉะครับลื่นนิดนึงครับ อ๋อมีรอยรถยนต์อยู่แต่มาไม่เยอะครับ ชันมากครับต้องเกียร์หนึ่งอย่างเดียวครับ โอ้โหดงข้าวโพด ผมมองเห็นเส้นทางที่จะไปแล้วครับโอ้โห โหดเอาเรื่องเลยครับตรงนั้นชันมาก โอ้ยเกือบครับเกือบ ประมาทไม่ได้ครับประมาทไม่ได้ ประมาทนี่เรื่องใหญ่เลยครับผม หน้าฝนนี่ไม่อยากจะคิดเลยครับ แค่หน้านี้ยังแฉะเลยครับผม โอ้โหดูเส้นทาง ดูทาง โอ้โห ขอดูทางก่อนครับทำใจก่อน <laughs> โอ้ย ขอทำใจนิดนึงครับ โอ้ โห ไม่ใช่ธรรมดานะครับเนี่ยผมบอกเลย นี่ชันนะครับเนี่ย แต่วิวนี้อลังการจริงครับ หลังจากจอดทำใจแล้วก็ถ่ายวิวถ่ายอะไรนิดหน่อย ก็ไปต่อครับเนินนี้มันแฉะด้วยครับไม่รู้จะเป็นยังไงครับ น่าจะได้ครับน่าจะรอดครับ เราจะไปถึงจุดผาชมวิว ผาเผือกหรือเปล่าครับผม หรือจะได้ย้อนกลับทางเดิมครับ โอเคครับมาได้ครับ ตามร่องมอเตอร์ไซค์เขาครับ โอ้โห จริงครับ วิวอย่างสวยครับ <laughs> ต่อเอ้ย มันจะลงไปทางไหนเนี่ยครับ เขาบอกว่าตรงอย่างเดียวครับแยกไหนห้ามเลี้ยวครับ อันนี้คือผาเผือกนะครับอยู่ซ้ายมือเรา ผมว่าแล้วต้องเลี้ยวซ้ายตรงนี้แน่นอนโอ้โหเข้าไปในหุบผา โอ้โหตรงนั้นก็เป็นหมู่บ้าน นี่ครับ รู้สึกเข้ามาลึกทางก็นิ่มทางก็ยิ่งยากขึ้นกว่าเดิมครับ โอ้ตรงนี้มีรั้วกั้น เลี้ยงวัวด้วยครับ แต่ตรงนี้ยังไม่มีวัวเลยครับเพราะว่าข้าวโพดกำลังเก็บฝักครับ ก็มาเรื่อยๆครับผม เป็นหนุ่มป๊อปคอร์นครับเดี๋ยวถ่ายรูปมุมนี้ก่อนสวยครับมุมนี้สวย ขอถ่ายรูปมุมนี้ก่อนครับมุมนี้สวยจริง ทำใจครับ ทำใจก่อนครับตรงนี้ชันมากเลยครับ โอ้ แล้วมันเป็นทางหญ้าด้วยครับแล้วก็ดินมันแฉะนิดนึงครับ ดูซิว่าผมจะกิ้งหรือจะยังไงต่อครับ โอ้ยบักต่อ เฮ้ย มาขนาดนี้แล้วถอยทับก็ไม่ได้แล้วครับไปต่อครับ ไปครับ โอ้ต้องปล่อยไหลครับ เราเกียร์หนึ่งไม่ได้ด้วยนะครับต้องไปเกียร์สอง มันแรงกระชากมันเยอะเกินไปครับ ต้องเกียร์สองเท่านั้นนะครับ สายหญ้าเนี่ย โอเคมาได้ครับ โอ้โหอยู่ในดงข้าวโพดชัดๆเลยครับ โอ้โห ยังไม่หมดครับยังไม่หมด เดี๋ยวต้องเกียร์หนึ่งลงครับ โอ้ยยาวไกลครับ โอ้โห ตรงนี้ครับวิวตรงนี้สวยมาก แล้วก็เป็นหิน โอ้ เดี๋ยวจอดทำใจนิดนึงครับถ่ายรูปนิดนึง โอเคครับไปต่อครับ ทำใจเสร็จแล้ว รู้สึกจะทำใจหลายยกครับ โอ้โหทาง ต่อกูบ้ามาได้ โอ้น้ำ กลับไปแล้วครับผม โอเค คือเรากำลังวิ่งเลาะอ้อมไอ้ภูผาเผือกนะครับตรงนี้ ภูผาเผือก แล้วที่สำคัญนะครับผมพกกระเป๋าใหญ่แล้วก็ปี๊บมาด้วยนะครับเนี่ย มันเป็นการท่องเที่ยวที่แบบ hardcore เหมือนกันนะครับเนี่ย ดูถนนสักก่อนครับ โอ้ยยอด โอเค หักศอกตรงนั้นครับ เรา เราต้องเบี่ยงขวาหน่อยนึง balance ตัวครับ balance ตัว โอ้ย ว่าแล้วครับโอ้ สุดยอดเลยครับ อันดับที่หนึ่งนะครับผม ในการเอาตัวรอดนะครับสำหรับ เนินนี้นะครับ ที่ผมล้มนะครับ ก็ไม่ยากครับ ผมไม่ซีเรียสครับผมไม่ซีครับ อันดับที่หนึ่งเราต้องปลดเป้ก่อนนะครับเพราะว่าผมยกคนเดียวไม่ไหวนะครับเพราะว่าปี๊บสองข้างหนักมากนะครับ เราปลดเป้ก่อนครับ พอปลดเป้ น้ำเสร็จก็ เราจะถอดปี๊บข้างขวาครับผม อันดับที่หนึ่งนะครับ โอ้ที่จริงไต่มาตรงนู้นก็ได้ แต่ไม่เป็นไรครับ ตรงนี้มันหักศอกแล้วครับผม มันก็เลยยากหน่อย พอดีเราก็ไม่ได้ดูลายด้วยครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เรื่องล้มเป็นประสบการณ์ครับในการเอาตัวรอดครับ เหนื่อยก็พักครับให้รถพักบ้างครับได้นอน โอเค เดี๋ยวผมจะมาลายนี้ครับลายตรงนั้นมันหักศอกเกินไปครับ มันไม่ได้ครับ ต้องขึ้นอีกลายหนึ่งครับ ต้องเบี่ยงขวามาลายนี้ครับ โอเค โอ้ ไม่ได้ครับไม่ได้ โอเค โอเค ครับ โอเคขึ้นมาได้ครับ โอ้ สุดยอดครับ การเอาตัวรอดของผมก็ประมาณนี้ครับดูซิว่าจะเป็นยังไงข้างหน้าต่อไปครับ คราวนี้ผมจะปล่อยคลัตช์ก่อนครับเหมือนคลัตช์รถจะดับอย่างเงี้ยครับเราค่อยบิดคันเร่งส่งแล้วก็ปล่อยเบรกหลังครับ นี่ครับผมโอเค ขึ้นมาแล้วครับ โอเคขึ้นมาแล้วครับ ดูซิว่าข้างหน้าจะเป็นยังไงต่อครับ โอ้โห เส้นทางยังยาวไกลครับ โอ้ยบักต่อ ครั้งเดียวพอครับ โอเค ลงไปเรื่อยๆครับ โอ้โห มันมีสองทางแยกอะ ลงข้างล่างกับ ไปด้านบน เดี๋ยวนะครับ ผมคิดก่อน ว่าจะไปทางไหนครับ ขอดูแผนที่ก่อนครับผม เดี๋ยวดูแผนที่ก่อนครับ สรุปดูแผนที่ครับคือเลี้ยวขวานี้ไปบ้านน้ำจางนะครับตรงไปครับ ไปจุดชมวิว ภูผาเผือกครับแล้วก็ฮารุบ้านผาเผือกครับแล้วก็จะไปกินก๋วยเตี๋ยวจ่าโบ้ครับโอ้โห คิดแล้ว โอ้ยข้าวเช้ายังไม่ได้กินนะครับผมตอนนี้ 11 โมงแล้วครับจะเที่ยงแล้วนะครับผมบอกเลยครับ ต่อมาทำอะไรก็ไม่รู้ครับตรงนี้ โอเค ไปต่อครับ โอเคเราชันด้วยนะครับตรงนั้น ดูซิว่าตรงนั้นมันจะเป็นหักศอกขึ้นไหมครับทางแยก หวังว่าคงไม่เป็นหักศอกนะครับ อ๋อไม่เป็นหักศอกครับผม โอเค แต่ผมจะเร่งส่งอย่างเดียวครับคราวนี้ โอเค ประเด็น โอเค จะเร่งส่งอย่างเดียวครับ โอ้คุณ โอ้รอดมาได้ครับคุณ แล้วมาก็เป็นคอนกรีตครับโอ้สุดยอดครับ โอเค โอ้ ยอดครับ โอ้ สวัสดีครับฮัลโหล โอ้ ยอด สวัสดีครับ โอ้ สุดยอดจริงๆ โอ้ย โอเค โอ้โห ตรงนี้คือจุดชมวิวนะครับผมต้องเดินเข้าไปอีกครับผมแต่ผมไม่ขอเดินครับตอนนี้ 11:30 นแล้วครับผมหิวข้าวเช้านะครับข้าวเที่ยงยังไม่ได้กินครับข้าวเช้าก็ยังครับ โอ้โห ยอดครับ ทางลงก็เป็นคอนกรีตครับ อ๋อ โอเค ก็จากบ้าน ห้วยเอี้ยนะครับมาที่บ้านจุดชมวิว ภูผาเผือกนะครับผมเป็นทางดินนะครับ สุดยอดมากเลยครับผม ยังไงก็เป็นประสบการณ์นะครับขอบคุณอาจารย์ทั้ง3ท่านนะครับพี่โจ้พี่ป่องแล้วก็พี่ต้านะครับผมขอบคุณหลายๆนะครับผม อันนี้ก็คือบ้านผาเผือกนะครับ บ้านผาเผือก เดี๋ยวผมกำลังดูว่าผมจะไปทางไหนครับ ไปจ่าโบ้ไปทางไหนครับ
อะไรนะครับ
ไปจ่าโบ้
จะโบ
ครับผม
โอ้พี่เลยมาแล้ว
ไม่แต่ผมจะกลับจ่าโบ้ครับ บ้านจ่าโบ้
จะโบ
ครับ
จะโบนี่พี่เลยมาแล้วนะ
ไม่ผมจะต้องไปนี่ใช่ไหม
อ๋อพี่ต้องกลับไปตรงนี้อ่ะพี่กลับมาเนี่ยพี่เลยมาแล้วจะโบอ่ะ
อ๋อไม่ผมจะกลับไปจ่าโบ้ไงผมมาจากบ้านในห้วยเฮียไง
อ๋อพี่ตรงไปเลยพี่
อ๋อตรงไปนี่นะ
ใช่ใช่ถนนใหญ่เนี่ยพี่ตรงไปเรื่อย
เออครับผม ทางนี้ไม่ทะลุใช่ไหม
ๆนะ
ทางเนี้ย
ไม่ทะลุครับไม่ทะลุ
โอเคครับผม
ครับครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับครับ
ไม่ทะลุครับผม โอเค โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ถึงถนนใหญ่แล้วครับ โอเค โอ้โหมาถึงบ้านจาโบแล้วครับผม โอ้โห 11:51 นาทีครับโอ้โหกว่าจะมาฮอด โอ้โห ข้าวเช้าไม่กินกันครับผมก็ไม่ได้กินข้าวเช้าครับข้าวเที่ยงก็ รวบรวมข้าวเช้าเวลานี้เลยครับ สวัสดีครับก็สรุปเส้นทางเมื่อเช้าครับผมก็มาถึงบ้านจาโบเรียบร้อยละ ก็เกือบไม่รอดครับผม อยากบอกเลยว่า สุดจริงครับทางสุดจริงครับทางสุดจริงมากเพราะว่า ยางผมก็ไม่พร้อมครับเป็นยางเดิมครับเป็นยางเดิม แล้วก็ที่สำคัญครับผม บักต่อดื้อครับมือตึงไปนิดนึงครับผม มันชันครับโค้งหักศอกแล้วก็ยางมันไม่ได้ครับมันก็ต้อง ทำใจไปครับผม ก็ใจมันดื้อรั้นเพื่ออยากจะไปนะครับผมแต่สุดท้ายก็รอดกลับมาได้ครับเป็นประสบการณ์ครับ เรื่องยกรถนี่เป็นเรื่องปกติของผมไปละ แต่เราจะยกยังไงไม่ให้รถมันเสียหายครับมันสำคัญที่สุดนะครับ เดี๋ยวประสบการณ์จะสอนเราเองครับไม่ยากครับเพราะว่าทุกทางมันต้องมีล้มบ้างเป็นเรื่องปกติครับ ก็ให้กำลังใจตัวเองไปครับผม แต่ยังไงตัวเราต้องปลอดภัยกลับมานะครับผมรถเราก็อย่าห่วงมันมากครับมันมีอะไรซ่อมครับมีอะไรเปลี่ยนนะครับแต่ตัวเราต้อง รอดกลับมาให้ได้ครับครบ32ให้ได้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุน การเดินทางของเลาะไปไดด้วยนะครับผมบนทะเลหมอกแอนด์เดอะปาร์คคอฟฟี่นะครับ บำรุงดีเซลอุดรธานีนะครับขอบคุณหลายๆเด้ออ้ายขอบคุณครับ